มันสิเข้ายากดอกนะไปอีก
มามามาได้หยังมาให้กินเนี่ย
เอา ตำบักหุ่งตำบักหุ่งที่มึงดูมันนัวไป แซ่บบ่เดี๋ยวนี้
ให้มันกันดู ขาดหยังเนี่ยคือจางแหะ
จาง
แล้วไปแดกแน่
หาเนี่ยไหมเนาะ ที่มึงดูนัวไป
บัว
เอา
ให้เอียกว่าแซ่บห้า
มึงก็จะกินแค่แม่มึงแท้มันจะเป็นโรคไต
เป็นแม่มโหลด
นัวไป
บัว
เอามันขาดหยัง
วันผมสู้รถบ่ยาย
เออ
ฮั่น
โอ้ยกูลืมใส่ผงชูรส
สีละเท่าแม่นสีละเนาะ
สิยากหยังนี่เอานี่
น่ะ
เนี่ย เอาจิ้มเบิ้งจิ้มเบิ้ง
ฮั่น
นัวไป
บัว
เอา
อ้าว
เอาจิ้มเบิ้ง
บ่นัวได้แม่
เอามึงก็กินแก้แม่มึงแท้ มันนัวกับจิยากเงาใช่อีกก็ได้ตัวผมโจรหลายสิตายอืมเอาจิ้มเบิ้ง นัวไปบาทหนึ่ง
มันบ่กิน
เอิ้นได้อยู่เอิ้นกูซะสัว
นัวไป นัวละไปบาท
นัวแล้วนัวแล้ว
อืม ใส่เบิ้งล่ะ
แต่ที่เบิ่งที่เบิ่งใหม่ดู ปากก็เป็นสีบา
ฮะ นัวแม่มึงจะใส่ดอก
เอาบ่
ว่าพ่อผมสุรส
สี่หาได้สิบ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
มันใจหลายไปนี่ยังบ่แสบอยู่ เอา
ฮะ
เป็นมาขั้นหัวบัดนี้
เป็นหยัง ขั้นหัว กูว่าขั้นหัวเด้
ขั้นหยัง
ขั้นหมอย เอ้ยมันผมมันปวดผมฉลบตอนนี้
แต่ก็ใส่หลายหายเนาะบ่นัวเนาะเฮ็ดจังได๋ผมชูรสปลอม